ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่า168 ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆ อีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ Line ID พิมพ์ @kk444 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่า168
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ @kk444 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ @kk444 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับผลในกลุ่มมาโก้ VIP นะครับ เมื่อวานก็บวกกันไปเต็มๆนะครับตาบุกเอาชนะเรนไป 2-0 ก็บวกกันเต็มๆนะฮะ ส่วนสเต็ปน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เสียแค่คู่เดียว ที่เหลือเนี่ยมาสวยแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้เอาใหม่ครับผม ก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดี คู่ไหนเด็ด คู่ไหนโดน คู่ไหนทำกำไรนะครับ เรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเมื่อคืนก็หนักเลยนะครับ ได้ครึ่งแค่คู่เดียว โต๊ะรับประทานไป 3 เลยนะครับ เมื่อวานไม่มาเลยนะทำให้ 5 วันย้อนหลัง ติดลบไป 32,500 แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ตั้งหลักกันใหม่นะครับ บวกกันไปเดี๋ยววันนี้จัดให้ฮะ ก็ในกลุ่มโคตร VIP โคตรเซียนนะครับ ก็บวกกันไป ท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ว่าต้องการจะเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้ก็สถิติบวก 90% นะครับ เข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับที่ KK444 นะครับ ก็จะมี แอดมินนะครับคอยตอบแล้วก็ให้ทรรศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับจะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับที่มาโก้คัดมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม มากันที่คู่แรกสำหรับวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลกันโชเซเรียอา อาตาลันตาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรม่าอาตาลันตาอันดับ 7 โรม่าอันดับ 4 นะครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เป็นอาตาลันตานะครับบุกมาชนะโรม่าได้ถึงถิ่น 1-0 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดอาตาลันตาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ฟอร์มในการเล่นในบ้าน 14 นัด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 5 ยิงได้ 24 เสียไป 18 นะครับส่วนโรม่า ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 ฟอร์มในการออกเยือน 15 นัด ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 4 ยิงได้ 19 เสียไป 17 นะครับการจัดทัพวันนี้นะครับอาตาลันตาก็น่าจะวางหมากมาในระบบ 3-4-1-2 ก็จะมี2หัวหอกอย่างดูวานซาปาต้าแล้วก็รามุสฮอยลุสนะครับที่จะยืนเป็น2หัวหอกส่วนโรม่าวันนี้คาดว่าจะจัดทัพมาในระบบ 3-4-1-2 คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นเปาโลดิบาล่านะครับจะยืนคู่กับแทมมี่อับราฮัมราคาคู่นี้เปิดมาที่อัตแลนตาเจ้าบ้านต่อเสมอควบครึ่งลูกสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าเจ้าถิ่นอัตแลนตาเนี่ยผลงานก็ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับช่วงนี้โรม่าดูดีกว่า5นัดหลังสุดเนี่ยแพ้แค่นัดเดียว วันนี้บุกมาเยือนอัตแลนตาว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับอัตแลนตาต่อเสมอควบครึ่งลูกเนี่ยวันนี้มาโก้ขออยู่ทีมเยือนโรม่าน่าจะมีชัยครับฟันธง สำหรับคู่ต่อมานะครับเรามาดูฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพกันบ้างนะฮะลูตันทาวน์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิดเดิลสโบร ลูตันอันดับ3มิดเดิลสโบรอันดับ4นะครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เป็นมิดเดิลสโบรนะฮะเปิดบ้านเอาชนะลูตันมา 2-1 ฟอร์ม5นัดหลังสุดเจ้าบ้านลูตันชนะ3เสมอ2ฟอร์มในการเล่นในบ้าน21นัดชนะ9เสมอ8แพ้4ยิงได้29เสียไป20นะครับส่วนมิดเดิลสโบรนะฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2ฟอร์มในการออกเยือน21นัดชนะ9เสมอ2แพ้10ยิงได้37เสียไป34ลูกนะครับส่วนราคานะครับคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านลูตันทาวน์ต่อเสมอควบครึ่งลูก สำหรับวันนี้มาโก้ก็มองว่าฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านลูตันทาวน์ดูดีกว่านะครับชนะมา3นัด ยังไม่แพ้ใครวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิดเดิลสโบรคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับได้เล่นในบ้านวันนี้ฟอร์มดีกว่าวันนี้มาโก้คิดว่าบ้านใครบ้านมันนะครับคู่นี้มาโก้ขอฟันธงวันนี้ลูตันทาวน์ครับ คู่ต่อมานะครับเรามาดูฟุตบอลในศึกเซกุนดาของสเปนกันบ้างนะฮะฮูเฮสกาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเตเรนิเฟ่ฮูเฮสกาอันดับ13เตเนริเฟ่อันดับ12คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดบ้านของเตเรนิเฟ่ก็เอาชนะมานะฮะ 2-0 ฟอร์ม5นัดหลังสุดเจ้าบ้านฮูเฮสกาชนะ1เสมอ2แพ้2ฟอร์มในการเล่นในบ้าน18นัดชนะ9เสมอ7แพ้2ยิงได้21เสียไป10ลูกนะครับส่วนทีมเยือนเตเนริเฟ่ชนะ2เสมอ2แพ้1ฟอร์มในการออกเยือน18นัดชนะ2เสมอ7แพ้9ยิงได้12เสียไป22ลูกนะครับส่วนราคานะครับเปิดมาที่ทีมเยือน เตเนริเฟ่ต่อเสมอควบครึ่งลูก สำหรับวันนี้มาโก้ก็มองว่าทีมเยือนอย่างเตเนริเฟ่เนี่ยดูแข็งแกร่งกว่านะครับส่วนใหญ่เจอกันก็3นัดหลังเนี่ยเป็นเตเนริเฟ่นะครับเอาชนะมาได้2ครั้งวันนี้บุกมาเยือนต่อแค่เสมอควบครึ่งลูกเนี่ยมาโก้คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับวันนี้มาโก้ขอเทใจไปทางทีมเยือนเตเนริเฟ่วันนี้น่ามีชัยครับฟันธง และคู่สุดท้ายสำหรับมาโก้วันนี้นะครับเรามาดูฟุตบอลโปรตุเกสกันบ้างวิกตอเรียกิมาไรจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอน วิกตอเรียกิมาไรอันดับ 7 นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนอันดับ 4 คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดบ้านของสปอร์ติ้งลิสบอนก็เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับถล่มไป 3-0 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไรยังไม่ชนะใครนะฮะเสมอ 1 แพ้ 4 เล่นในบ้าน 14 นัดชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 3 ยิงได้ 14 เสียไป 10 ลูกนะครับส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดก็เก็บชัยมา 1 นัดเสมอ 3 แพ้ 1 ฟอร์มในการออกเยือน 14 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงได้ 21 เสียไป 19 นะครับสำหรับราคานะครับคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนต่อ 1 ลูกสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าเจ้าถิ่นกิมาไรนะฮะ ฟอร์มแย่มากๆนะครับช่วงนี้ไม่ชนะใครเลยนะครับ 5 นัดที่ผ่านมาเนี่ยเสมอไป 1 นัดนะฮะ แล้วก็คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับทำได้ดีกว่าเอาชนะมาเยอะกว่านะครับดูแล้ววันนี้เนี่ยบุกเยือนต่อ 1 ลูกไม่น่ามีปัญหานะครับวันนี้มาโก้ขอเทใจไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนครับ ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด VIP จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ @kkccc ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ